ฟ้า เธอเป็นผู้หญิงธรรมดา มีงานมั่นคง มีครอบครัวอบอุ่น มีหัวใจเมตตา และชีวิตที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง เมย์เพื่อนสนิทของฟ้าเดินเข้าบ้าน พร้อมกับรอยฟกช้ำเต็มแขน น้ำตาเต็มหน้า เขาตบฉันอีกแล้ว เมย์พูดเบาๆ เสียงสั่น ฟ้าไม่รอช้า รีบพาเมย์เข้าบ้าน ให้ที่พัก ให้ความอบอุ่น อย่างที่คนเป็นเพื่อนแท้พึงทำ แต่ใครจะคิดว่าการที่ช่วยเมย์ในวันนั้น จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตฟ้าไปตลอดกาล ค่ำวันเดียวกัน เมย์เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังล้างรถอยู่หน้าบ้าน หนุ่มสูงโปร่ง หน้าตาดี ดูภูมิฐาน คนนั้นใคร เมย์ถามขึ้นทันที ฟ้ายิ้มบางๆ ก่อนจะตอบ พี่โต้ง แฟนฉันเอง อย่าบอกใครนะ ยังไม่อยากให้ที่ทำงานรู้ เมย์ทำตาโตขึ้นมาทันที เพิ่งรู้ว่าแฟนฟ้าคือพี่โต้ง ผู้จัดการหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรง ที่เพิ่งเข้ามาในบริษัทได้ไม่กี่เดือน หล่อ มีเสน่ห์ สุภาพ และกำลังมาแรงในสายตาสาวๆ ทั้งแผนก ท่าทีเศร้าที่เมย์มีเมื่อครู่ก็หายวับไป เหมือนไม่เคยมีน้ำตา พี่โต้งหล่อดีเนอะ เมย์พูดเบาๆ พร้อมกับจ้องโต้งตาเป็นมัน จากนั้นเมย์เริ่มรุก ที่บ้านเธอแต่งตัวโป๊กว่าปกติ ที่ทำงานเธออ่อยใส่พี่โต้งต่อหน้าฟ้า พี่โต้งรู้ว่าไม่เหมาะ แต่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆ เพราะเกรงใจว่าเมย์เป็นเพื่อนฟ้า จนกระทั่งวันหนึ่ง เมย์วางแผนมอมเหล้าพี่โต้ง คืนนั้นฟ้าเปิดประตูห้องนอน เห็นภาพที่ไม่มีเมียคนไหนอยากเห็น พี่โต้งเปลือยอก เมย์นั่งร้องไห้อยู่ปลายเตียง เขา พี่ไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด แต่ใจฟ้ามันพังไปหมดแล้ว ฟ้าย้ายออก ทิ้งบ้าน ทิ้งคนทรยศไว้ข้างหลัง แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เมย์ไม่หยุด เธอเริ่มใส่ร้ายฟ้าในที่ทำงาน รู้ไหม ฟ้าน่ะ แย่งแฟนฉัน จากคนที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงาน กลายเป็นกลุ่มซุบซิบนินทา ฟ้าเดินไปทางไหน ก็เจอแต่สายตาดูแคลน คำพูดเสียดแทง ไม่สวยแล้วอย่าไปแย่งแฟนคนอื่นสิ ไม่มีใครฟังคำอธิบาย เมย์กลายเป็นนางเอกของบริษัท และฟ้าคือผู้หญิงร้ายในสายตาทุกคน แต่โชคชะตาเล่นตลก พี่โต้งประสบอุบัติเหตุ เดินไม่ได้ เมย์ทำอะไร เธอทิ้งเขาทันที อย่าว่าฉันเลย ฉันยังสาว ยังสวย จะให้มานั่งเปลี่ยนแพมเพิร์สหรอ แล้วก็หายไป พร้อมกับควงผู้ชายในบริษัท ไล่ตั้งแต่หัวหน้า ยันรปภ. ฟ้ากลับมา เธอมาดูแลพี่โต้งที่ไม่มีใครเหลียวแล เช็ดตัว ป้อนข้าว เช็ดน้ำตา พี่โต้งร้องไห้ ฟ้า พี่ผิด พี่มันโง่ ขอโอกาสได้ไหม ฟ้าไม่ตอบ แต่ไม่ไปไหน เธอดูแลเขาจนพี่โต้งกลับมาเดินได้ พี่โต้งกลับมาทำงานและประกาศต่อหน้าทุกคน ฟ้าคือคนที่ผมรัก ฟ้าไม่เคยแย่งใครจากใคร บรรยากาศในบริษัทร้อนเป็นไฟ เมย์เดือด เธอเริ่มใส่ร้ายอีก ฟ้ามันร้าย มันวางแผนทั้งหมด เมย์รวมหัวกับเพื่อนร่วมงานสายเมาท์ ปล่อยข่าวเท็จ ทำให้พี่โต้งกับฟ้าถูกกดดันจนต้องลาออก แต่ทั้งคู่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเอาเงินเก็บมาเปิดธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี วันหนึ่งทั้งคู่ต้องกลับมาคุยงานที่บริษัทเดิม ฟ้าลังเล กลัวโดนโทรม แต่พี่โต้งจับมือไว้แน่น ไม่ต้องกลัว เธอไม่ได้ทำผิดอะไร แต่แล้วเพื่อนร่วมงานคนเดิมที่เคยด่าฟ้าก็มาหา สีหน้าเธอซีด เสียงสั่น มือสองข้าง พยายามปิดแขนที่มีตุ่มแดงขึ้นเต็มผิว ฟ้า ฉันขอโทษ เมย์มันแย่งสามีฉันไป แล้วก็แล้ว ความจริงก็เปิดเผย เมย์แอบมีอะไรกับผู้ชายในบริษัท ไม่เว้นแม้แต่รปภ และข่าวลือเริ่มกระจาย ทุกคนที่เคยนอนกับเมย์ติดต่อ ตอนนี้เมย์นอนป่วยอยู่คนเดียว ไม่มีใครเหลียวแล ผิวหนังเต็มไปด้วยแผล ทั้งกายและใจ ฟ้ากับพี่โต้งมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบงัน ไม่สะใจ ไม่สมน้ำหน้า มีแค่ความเงียบและคำถามในใจ ความดีมันอาจไม่ชนะตั้งแต่ต้น แต่สุดท้ายมันก็อยู่ได้นานกว่าเสมอ